สมองซีกซ้ายมันคุมซีกขวา สมองซีกขวามันคุมซีกซ้าย บาดเจ็บในซีกซ้ายข้างขวาเราอ่ะจะเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาตกับอัมพฤกษ์เนี่ยเวลามันเกิดมันก็จะมีสาเหตุต่างกัน อัมพาตเนี่ยเวลาเกิดเนี่ยจะเกิดจากอุบัติเหตุรถชน หรือบางคนปีนต้นไม้ อันนี้ต้องระวัง พอปีนต้นไม้ตกลงมาปุ๊บเนี่ย ลักษณะของกระดูกสันหลังเนี่ยจะบาดเจ็บทันที ตรงเนี้ยจะมีโอกาสเสี่ยงต่อเป็นลักษณะของอัมพฤกษ์ทันที เพราะว่าเส้นประสาทไอตัวไขสันหลังเนี่ยขาด แต่ว่าเป็นอัมพาตเนี่ยเป็นลักษณะของการเกิดที่หลอดเลือดในสมองนะครับ มันเสียเนาะ เช่นเป็นเบาหวานจะทำให้เกิดการตีบของหลอดเลือด พอหลอดเลือดมันตีบปุ๊บสมองก็เสีย นะครับ หรือเลือดออกในสมอง เช่นคนที่เป็นความดัน หรือคนที่มีความเสี่ยงต่อเรื่องของเลือดออกได้ง่ายพวกนี้ครับ เลือดออกในสมองปุ๊บสมองส่วนนั้นก็บาดเจ็บและเสียไป สมองซีกซ้ายมันคุมซีกขวา